พรใบที่เขาใช้สีหน้าแทนการพูดแล้วก็มือใช่ไหมคะก็เลยเอาหุนกระบอกเนี่ยเหมือนเป็นตัวแทนของของแต่ละคนที่แสดงออกทางสีหน้าแล้วก็ใช้เสียงของคนพูดแทนนะคะในเนื้อหาของเราเนี่ยจะพูดจะมีการสอนที่ว่าแบบคนพูดไม่ําแต่คนฟังเนี่ยไม่ลืมการพูดจาแบบนี้ค่ะมันไม่ใช่แค่หยอกๆกับเพื่อนมันทำให อีกฝ่ายเนี่ยเสียไปทั้งความรู้สึกเสียความมั่นใจในสิ่งที่เขาเป็นสวัสดีเราชื่อนายนะตอนนี้เราเรียนมาหาลัยปีสามแล้วชีวิตเราใน,นแต่ละวันนะ่ะก็เหมือนกับคนอื่นทั่วไปตอนเช้าไปเรียนช่วงเย็นก็เดินเล่นนิดนดหน่อยหน่อยแล้วก็กลับห้องตัวเองแต่เวลาว่างๆอ่ะเราก็ชอบอยู่กับหนังสือนะชอบอ่านหนังสือดูหนังสือที่น่าสนใจหรือไม่ก็ฟังเพลงของ B G S อะ เราชอบทำอะไรแบบนี้นะกต่นั่นน่ะมันเมื่อก่อนส่วนตอนนี้อะ่ะมันนด้เปลี่ยนไปแล้วตั้งแต่เราได้เจอกับนี่พวกแกฉนันได้ยินมาว่ามีเด็กทุนจะมาเรียนกับพวกเราอะ่ะเห็นว่าเรียนเก่งมากนะอย่างนี้ก็ดีสิจะได้มีเบยคอยช่วยดูยแลนี่เด็กทุนด้วยนะแค่เอาเงินวางไว้ก็ทําให้เราแล้วนะจริงไหมทีดีกีดีโอ๊ยจะเรียกอะไรนักหนาเนี่ย ดูสิพี่กินของฉันน่ะเดินไปไหนแล้วเนี่ยโอ๊ยงมคา้านมองแต่มองดูผู้ชายพี่กินของแกนะเดินไปนู่นแล้วยะเดี๋ยวนะแกนั่นเด็กทุนนี่นะจริงแกเด็กทุนนี่นะขอบคุณมากเลยค่ะพี่กินที่แนะนำหนังสือเรียนให้กับเนยไม่เป็นไรครับเนยพี่ต้องแนะนำให้กับรุ่นน้ององเราอยู่แล้วงันพี่ไปก่อนนะ มีอะไรก็ถามพี่ได้แล้วเจอกันบายยอ้ายเอตีพี่คินลูกหัวยายนั่นด้วยอ่ะหน้ารังจังแหมแยีนั่นเนาะก็ไม่เบาเลยอ่ะมาถึงไม่เท่าไหร่ก็มีผู้ชายมือลูกหัวฉะและ้วอิจฉาจังโอใช่แกดูเงียบๆนะแต่ฟาดเรียบนะชิมว,ว่าไม่เกินอาทิตย์นี้คนที่ฟาดพี่คินของแกแน่นอนเลยอ่ะ ต่างจานแกเนาะที่รู้จักกับเขา,าตั้งนานแต่แต่แต่อะไรของแกฮะแต,แต่ไม่ได้กินสักที <laughs> <laughs> เมื่อกีตีได้ยินแบบนั้นเธอก็มีความรู้สึกเสียหน้าเป็นอย่างมากทุกคนต่างให้ความสนใจกับเนยที่เป็นเด็กทุนทั้งเรียนดีมีน้ำใจเข้ากับคนง่ายเช่นต่างกับเธออย่างลึกรับเป็นเด็กใหม่เนี่ย ดูเมืแต่คนให้ความสนใจเนาะนี่พวกแกอยากทำอะไรสนุกสนุกปะฉันว่านะเราควรจะทิ้งของเล่นชิ้นเก่าไปได้แล้วนะฉันมีของเล่นชิ้นใหม่แล้วรับรองว่าของเล่นชิ้นนี้นสนุกกว่าเดิมแน่ของเล่นชิ้นใหม่หรอเราควรทำความรู้จักก่อนนะนนก,ก,นนะกี่ตีนะเพื่อนๆพุ่งตรงเข้าไปทักทายเนยเนยีเห็นว่ามีเพื่อนใหม่เข้ามาเธอจึงยิ้มตอบกลับไป ชื่อไนอใช่ปะเราชื่อกิตีนะยินดีที่ไายรู้จักใช่ใช่เราชื่อเนอยยินดีที่ไายรู้จักนะกิตีเราเพิ่งมาใหม่วันนี้เองยังไงก็ช่วยแนะนําเราด้วยนะได้สิเรามีอะไรอยากจะแนะนําให้เธอเยอะๆเลยนะโดยเฉพาะเรื่องของพี่คินพี่คินนะ่ะเขาเป็นหนุ่มฮอตมีคนลุมล้อมีเขาเยอะมากพเพราะอะไรหรือปะเพราะว่านมีเขาว่ายไงแก แค่ๆก็อยากอยู่ด้วยไดยเฉพาะพ่อก็ไอ้พวกที่อยากจะอัปเกรดตัวเองให้มีทั้งที่ตัวเองไม่มีของคนอื่นเขาเลยต้องเอาตัวเข้าไปใกล้เพื่อเรียกร้องความสนใจไงเอ่อพ่อทำาะไมเขาว่ายังไงหรอเราไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจหรองั้นเดี๋ยวฉันจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะ ก็พวกเด็กทุนที่มันชอบเข้ามาเรียนที่นี่ก็เพราะอยากจะอัปเกรดตัวเองไม่ใช่หรอทั้งฐานะและหน้าตาอัปเกรดสีผิวด้วยปะแกไม่ใช่แบบนั้นนะเพราะเธอกำลังเข้าใจผิดมหาลัยนี้ให้โอกาสเราเข้ามาเรียนเราไม่ได้อยากจะอัปเกรดอะไรแบบที่พวกเธอบอกเลยนะถ้าเราทำอะไรให้พวกเธอไม่พอใจอ่ะเราก็ขอโทษจริงๆ เอาเป็นว่าเราจะปรับตัวให้ดีจะไม่ทำให้พวกเธอต้องไม่พอใจเราอีกปรับตัวงั้นเหรองั้นเดี๋ยวพวกฉันเนี่ยจะช่วยปรับดีกว่าฉันว่าเธอน่าจะพอใจพอสมควรเลยนะเสียงนาฬิกาที่ถูกตั้งไว้นในห้องนอนของเนยปลุกให้เธอมาพบเจอกับวันใหม่ในทุกๆวันเชาน้านี้เนยตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่อ่อนเพลียเป็นอย่างมาก สาเหตุมาจากตั้งแต่วันนั้นที่ได้พบเจอกับกีตีเป็นครั้งแรกเธอก็ถูกเพื่อนแกล้งมาตลอดถูกพูดจาดูถูกเยียดยานใช้ถ้อยคำหยาบคายบางครั้งแกล้งเธอหนักจนเธอเกือบสอบไม่ผ่านก็มีแต่เธอก็พยายามใช้เหตุผลคุยได้แล้วแต่เอฟเฟกต์ที่ได้รับกลับมามันชั่นรุนแรงสิยเหลือเกิน เนยพยายามหลบหลีกไม่เจอหน้าทั้งสามแต่ยิ่งเธอหนีคนพวกนั้นก็ยิ่งหาเรื่องเธออยู่ดีเหนื่อยจังเลย เสียงข้อความม่ดังเข้ามาสร้างความแปลกประหลาดใจให้กับเนยเป็นอย่างมากเธอจึงตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อไขข้อสงสัยที่ไีห่หายไปเมื่อกดดูข้อความสร้างความตกใจให้กับเนยเป็นอย่างมากเพราะคลิปที่เพื่อนเธอส่งมาน,นั้นเป็นคลิปที่เธอกำลังถูกแอบ,บถ่ายอยู่ในคลิปเป็นตอนที่เธอเปลี่ยนชุดในห้องน้ําแห่งหนึ่งเห็นรูปร่างเธออย่างมากแต่ไม่ได้โป๊จึงเห็นเนื้อในของเธอแต่เมื่อเธอเล่อนอ่านเข้าไปดูคอมเมนต์สีหน้าของเนยซีดลง เพราะข้ความที่พมิพมานั้นบั่นทอนจิตใจเธอเป็นอย่างมากดาวดวงใหม่หรือดาวซิงโรมันงรับเนี่ยอืมดมสมบูรณ์จังครับนี่ช้างหรือคนน่ะดูไม่ออกเลยครับมีแอบถ่ายแต่ตั้งใจอ่ะดูชิ้วมากอ่ะไม่ระวังตัวเลยนะนั่นครับดีเลยรับหมูอ่ะหิวหิวน้องๆน,นั่นเสื้อคนตายคะ่ะ ห้องน้ำไม่ใช่ส่วนน้ำนั้นหอไม่ต้องพกผีน้ำเข้าไปกัดได้เอาวาสารข่าวเทียงนั่นข่าที่เสาบ้านนะ่ะขอยืมผมไปขาดกระทะที่บ้านหน่อยจ้าทำไมต้องทำงางินขนาดนี้ด้วยแล้วคอมเมนต์นี่มันอะไรกันนะ่ะเราไม่รู้จักกันแท้เลยทำไมต้องมาพิมพ์อะไรแบบนี้ด้วยยายเด็กทุนทำอะไรลงไปเนี่ยน่าเกลียดอ่ะมันน่าเนอะ ้อน้ำหนักเข้ายังอ๋อแซบโนเนยที่เห็นข้อความของสามคนนี้มันยิ่งตอบย้ำเธอไปอีกเพราะเธอรู้ว่าสามคนนี้เป็นคนทำแน่ๆเพียงแต่เธอไม่มีหลักฐานเท่านั้นเองเธอเคยลองขู่คนพวกนี้กลับแต่ก็ถูกอำนาจที่บ้านของคนพวกนี้ทำลายอยู่ดีเวลาผ่านไปสักครู่เนยจึงตัดสินใจแก้ปัญหาพวกนี้ด้วยการดรอปเรียนเพราะเธอเริ่มทนไม่ไหวกับสิ่งที่เกิดขึ้น สำหรับเธอมันหนักเกินไปทุกคอมเมนต์เม้นกันอย่างสนุกสนานโดยไม่สนใจความรู้สึกของเธอเลยสักนิดไม่มีการรู้จักกันมาก่อนไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเธอถูกแอบถ่ายเสียงพูดคุยกันอย่างสนุกสนานในคาสเรียนแต่เมื่อการเปินห้องเรียนเข้ามาทุกคนต่างรีเข้อพ่ของตัวเองเสียงพูดคุยเริ่มเงียบลงทันทีทุกคนต่างหันหน้าเข,าข้าคาสเรียนเพื่อเรียนกันต่อไป สวัสดีครับน,นิสิตทุกคนก่อนอื่นที่จะเข้าสู่บทเรียนนะครับอาจารย์มีเรื่องที่จะมาแจ้งให้ในิสิตทุกคนทราบเนื่องจากเพื่อนของเราเนยนักการเเราจํากันได้ไหมตอนนี้ก็ได้ทําการขอดอบเรียนไปก่อนนะครับเนื่องจากปัญหาสุขภาพของเพื่อนไม่ค่อยจะดีจึงขอแจ้งให้ทุกคนทราบเนยตรวจเป็นอะไรหรอคะอาจารย์ เพื่อนเป็นโรคซึมเศร้าครับเลยต้องดอบเยี่ยนไปก่อนโอเคนะทุกคนรู้กันแล้วนะถ้าทุกคนมีปัญหาอะไรก็ปรึกษาอาจารย์ได้เลยไม่ต้องเกรงใจงั้นเรามาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันเลยดีกว่าหลังจากอาจารย์กล่าวจบสายตายทุกคนก็มองมาที่กิตีมีการสบสึกกันถึงเรื่องของเนยที่เป็นซึมเศร้ากิตีรับรู้ได้ถึงบรรยากาศที่ทุกคนมองมาที่เธอแกพวกมันมองอะไรกันอะ ดูนังน,นั่นสิแหมสายตามองฉันขนาดเนี่ยเออคงไม่มีอะไรหรอกม้งจริงจ้าเด้งกัน,กนเถอะหลังจากเลือคั้ดอาจารย์ออกไปแล้วก็มีคนพูดถึงเรื่องของเนยตัวมหาก็อยู่แถวนี้งเลยกาคนเดียวที่ทำให้เราต้องเป็นซึ้งเก้าอ่ะด,ดูวิสันึกเลยเนาะทับตัวลอยด้าลอยตาไปทั่วอ่ะ ต้องทำร้ายกันให้ตายข้างหนึ่งเลยปะทำอะไรไม่คิดเลยนะเกลียดแต่คนอื่นอะไม่ดูตัวเองเลยนะตัวเองนั่นแหละหน่ารังเกียจที่สุดอะไรของพวกแกฉันทำอะไรฉันก็แค่อยากหยอกไหมล่ะเพื่อนเล่นกับเพื่อนอนะไม่เข้าใจหรอที่นางในมันเป็นแบบนี้เนียนะก็เพราะว่ามานะันอะคิดมากเกินไปอ่อนแอด้วยอะไรนิดอะไรหน่อยก็มีปัญหาจะมาโทษฉันก็ไม่ได้นะแล้วนี่พวกแกเนะี่ยไม่คิดจะช่วยฉันเลยเหรอ แกตีแกเต้องรแการเรื่องนี้ผู้ฉันเตือนแกแล้วนะนี่นแกจะไปไหนหยุดนะนับตั้งแต่นั้นมาทุกคนก็ตีตัวออกห่างจากกีตีอีกกีตีรู้สึกดีดันกับสายตาของลูกข้างเปนอย่างมากทุกครั้งที่เข้ามาเรียนเธอก็ไม่อยากจะมา เธอที่อยู่กับเธอก็ตีตัวอาหารอย่างกับเธอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกับตอนที่เธอทำกับเนยไม่ว่าจะอธิบายขนาดไหนทุกคนก็ไม่รับฟังคำขอโทษของเธอเธอคิดมาตลอดว่าสิ่งที่เธอทำมันร้ายแรงมากเลยหรือคนนี้เธอครขอโทษมากที่สุดนะไม่ใช่พวกเราเลยเนยต่างหากเนยคือเหยื่อของเธอเนยเป็นผู้ถูกทำมาตลอดเมื่อกิติรีแบบนั้นเธอก็อยากจะขอโทษเนยแต่ถ้าว่า เหตุการณ์ในครั้งนั้นเธอก็ไม่เคยเจอแต่เนยอีกเลยเธอพยายามสอดทานถึงที่อยู่ของเนยแต่ไม่ว่ายังไงก็หาไม่เจออยู่ดีฮตอนที่ฉันทำเธอเธอคงแบบนี้ใช่ไหมเนยฉันเข้าใจความรู้สึกของเธอแล้วแต่คงไม่ถึงครึ่งของความรู้สึกที่เธอถูกฉันทำใช่ไหมจีปีตัดพ้อกับตัวเองตลอดเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาเธอหวังว่า สักวันคงมีโอกาสได้เจอกับเนยแต่แล้วหนูกาหวังของเธอจะเป็นจริงเธอเห็นคนคุ้นเคยคนที่เธออยากเจอตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา <c oughs> ใช่แล้วเนยเอ๊ะน,นั่นเนยนี่เนยเนยเดี๋ยวก่อนเนยเราอยู่ทางนี้รอเราก่อนเ <c oughs> มื่อแน่ใจแล้วว่าคนที่เธอเห็นนั้นคือเนยแน่แน่เธอจึงตะโกนร้องเรียกเนยด้วยความดีใจ แล้วรีบวิ่งเข้าไปหาเนยแต่ทางด้านเนยที่เห็นแบบนั้นเธอคิดว่ากิติจะเข้ามาหาเรื่องเธออีกเธอจึงพยายามเดินหนีให้เร็วที่สุดเนยเราขอโทษทางเราก่อนนะเธอเป็นไงบ้างเราไม่เจอเธอเลยเราพยายามตามหาเธอตลอดเลยนะไม่ใช่นะอย่าเพิ่งคิดแบบนั้นที่เราพยายามตามหาเธอก็เพราะว่าอยากจะเจอแล้วก็อยากจะคุยอยากจะขอโทษ ทุกเรื่องที่ผ่านมาที่ทำให้เธอต้องเป็นแบบนั้นก็เพราะฉันฉันขอโทษจริงๆเธอให้อภัยเราได้ไหมเราอยากจะกลับมาเป็นเพื่อนกับเธอจริงๆนะถ้าเธอรู้สึกแบบนั้นจริงๆอะ่ะแล้วก็ให้อภัยเธอนะแต่ว่าต่อไปนี้อะเราอย่าได้เจอกันอีกเลยจะดีกว่าเพราะสิ่งที่เธอทำกับเราอะมันเกินไปมากจริงๆทั้งคำพูดทั้งการที่โดนแต่งแกล้งแล้ว,ว่าเธอคงเข้าใจดีว่าคนที่โดนอะรู้สึกยังไงเพราะงั้นจะมันเป็นบทเรียนไว้นะ ถึงแม้เธอจะมีเมา่าคนอื่นทั้งฐานะทั้งหน้าตาหรืการที่เธอตัดสินใจอะไรก็ตามที่นึกแค่สนุกแค่อยากจะเล่นนะ่ะคนที่โดนกระทำอะ่ะเขาไม่สนุกด้วยเลยเธอเคยได้ยินคำนี้ไหมคนพูดไม่เคยจำคนฟังไม่เคยลืมอะ่ะอะไรก็ตามที่เธอทำกับเราอะ่ะเราจำมันมาตลอดเลยนะแล้วเราก็หวังว่าเธอจะเข้าใจแลอก็จะไม่มีใครเจอแบบที่เราเจออีก ยังไงก็ขอให้เธอโชคดีนะกิตีหลังจากทั้งสองปรับความเข้าใจกันแล้วกิตีดด้กับเนยก็กลับไปใช้ชีวิตของตัวเองตามเดิมแต่บาดแผลที่ถูกกระทํามายังคงอยู่ไม่เคยหายไปไหนจากใจทั้งสองคนคงมีเพียงเวลาเท่านั้นที่จะคอยเยียวยายแผลที่อยู่ในใจค่อยๆจางลงและเก็บไว้เป็นเรื่องลายย้ำเตือนใจเสมอว่าคนบูลลี่มีความสุขแต่คนถูกบูลลี่ไม่ได้สุขด้วยเลย ก็อ,อยากจะทุกคนเนี่ยระหนักถึงความที่ว่าควรจะคิดก่อนที่จะพูดออกมาเพราะว่าอย่างที่พอบอกค่ะพราคนฟังอย่างเราเนี่ยมันมันไม่เคยลืมหรอกนะคําพูดที่คุณพูดออกมาเนี่ยมันยังจําได้ทุกช่วงน้ําเสียงต่างๆหวังว่าคิปที่เราทําออกมาเนี่ยจะช่วยให้ทุกคนเข้าใจถึงที่เราจะสื่อออกมา